สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ บุกต่อเนื่องกองทัพอิสราเอลส่งทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายในเขต West bank ใส่ไม่ยั้งจัดหนักจัดเต็มและสื่อนอกเผยกองทัพสหรัฐอเมริกาส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับกองทัพอิสราเอลมูลค่ามากกว่า 3,000 ล้านไว้สู้รบกับกลุ่มก่อการร้ายและศัตรูของอิสราเอลรวมถึงไว้เตรียมสู้รบกับกองทัพอิหร่านหากมีการสู้รบกันเกิดขึ้น เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2568 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสฮิซบอลเลาะห์อิหร่านฮูตีและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องทั้งฮามาสฮิซบอลเลาะห์อิหร่านฮูตีและพันธมิตรก็โดนอิสราเอลมาหมดแล้วนะครับเพื่อกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นให้ได้นะครับไม่ให้มาเล่นงานประเทศอิสราเอลได้ต่อไปรวมถึงการโจมตีตอบโต้สวนกลับศัตรูของอิสราเอลให้สาสมและยับเยินต่อไปนะครับไม่ให้มาเหิมเกริมเล่นงานประเทศอิสราเอลได้อีกโดยฉากการสู้รบแรกนี้เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่เขต West bank นะครับพี่น้องที่เป็นปฏิบัติการที่เริ่มตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมนะครับที่กองทัพอิสราเอลใช้รหัสว่า Iron Wall นะครับหรือกำแพงเหล็กที่หลังจากที่กองทัพอิสราเอลหยุดยิงกับฮามาสและฮิซบอลเลาะห์แล้วก็มาปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่เขต West bank นะครับเพราะว่ามีกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลและเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลจึงได้ส่งยานเกราะจำนวนมากนะครับหรือรถหุ้มเกราะจำนวนมากมาโจมตีพื้นที่ในเขต West bank นะครับที่คลิปนี้อยู่ในเมืองเจนินนะครับรวมถึงมีการส่งรถถังมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้และคลิปเหล่านี้ก็เป็นการส่งรถหุ้มเกราะและยานเกราะต่างๆของกองทัพอิสราเอลเพื่อมากำจัดและจับกุมผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายในเขต West bank ที่ระบุว่าอยู่ในเมืองเจนินนะครับคลิปเหล่านี้ที่กองทัพอิสราเอลจะไม่ปล่อยให้กลุ่มก่อการร้ายที่กองทัพอิสราเอลมีหน่วยข่าวกรองชั้นยอดและระบุว่ามีสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายในพื้นที่เมืองเจนินนะครับที่จะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลและวางแผนที่จะโจมตีประชาชนชาวอิสราเอลงานนี้กองทัพอิสราเอลนะครับจึงได้ส่งยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับมาทำลายกลุ่มก่อการร้ายให้สิ้นซากและจับกุมผู้ต้องสงสัยให้ได้มากที่สุดนะครับที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายในเมืองเจนินและทั่วเมืองในเขต West bank นะครับของปาเลสไตน์เพื่อไม่ให้กลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นมาวางแผนเล่นงานประเทศอิสราเอลได้ต่อไปนะครับหรือเป็นการป้องกันไว้ก่อนนะครับพี่น้องพอมีบทเรียนในหลายครั้งที่ผ่านมานะครับเพราะที่ผ่านมานั้น มีกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงไปก่อเหตุเข่นฆ่าหรือทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลยันประเทศอิสราเอลเลยนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ป้องกันไว้ดีกว่าแก้จึงนำมาสู่การที่ส่งรถหุ้มเกราะและยานเกราะรถถังต่างๆเข้าบุกโจมตีกลุ่มก่อการร้ายหรือจับผู้ต้องสงสัยในเขต West bank แบบนี้ไปในที่สุดนะครับและผลการปฏิบัติยังไม่ระบุนะครับแต่คาดว่ากองทัพอิสราเอลน่าจะกำจัดกลุ่มก่อการร้ายและจับกุมผู้ต้องสงสัยได้จำนวนมากได้แน่นอนเพราะว่าดำเนินการมาเป็นเวลาเป็นเดือนกว่าแล้วนะครับพี่น้องเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมประมาณวันที่ 20 มกราคมนะครับที่ปฏิบัติการไอรอนวอลของกองทัพอิสราเอลยังคงดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายในเขต West bank ให้สิ้นซากให้ได้ต่อไปและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานาย Donaldtrump นะครับที่ได้ประกาศความช่วยเหลือทางทหารแก่อิสราเอลนะครับซึ่งต่างจากกับยูเครนนะครับที่เพิ่งทะเลาะกับนายโวโลดิเมียร์ zelensky ของยูเครนไปหมาดๆนะครับแต่ทางฝั่งกับอิสราเอลสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้ทะเลาะกับอิสราเอลนะครับมีแต่ส่งความช่วยเหลือทางทหารหรือมีการขายอาวุธให้กับกองทัพอิสราเอลไว้ต่อสู้กับศัตรูของอิสราเอลรวมถึงศัตรูของสหรัฐอเมริกาในพื้นที่ตะวันออกกลางนั่นเองนะครับที่ข่าวนี้รายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับที่รายงานไว้ว่าสหรัฐอเมริกาขายอาวุธมูลค่า 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับอิสราเอลรวมถึงระเบิดและรถปราบดินรถหุ้มเกราะด้วยนะครับโดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแจ้งต่อรัฐสภาว่ากระทรวงของสหรัฐนั้นจะมีแผนจะขายอาวุธมูลค่า 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับอิสราเอลรวมถึงระเบิดหลายพันลูกและรถปราบดินและรถหุ้มเกราะด้วยนะครับรวมอีกมูลค่า 295 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งถูกกักเก็บไว้โดยรัฐบาลชุดก่อนนะครับเนื่องจากปัญหาสิทธิมนุษยชนในขณะที่ประธานาธิบดี Donaldtrump ของสหรัฐหลีกเลี่ยงไม่ทำเช่นนั้นเป็นส่วนใหญ่นะครับโดยการขายอาวุธที่คาดว่าจะเกิดขึ้นได้รับการแจ้งให้รัฐสภาสหรัฐทราบในกรณีฉุกเฉินซึ่งหมายความว่าการขายอาวุธดังกล่าวจะไม่ถูกตรวจสอบโดยคณะกรรมการความสัมพันธ์ต่างประเทศของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาโดยประธานาธิบดีโจไบเดนอดีตประธานาธิบดีสหรัฐครับก็ได้ใช้มาตรการดังกล่าวในการอนุมัติขายอาวุธให้กับอิสราเอลในช่วงสงครามในฉนวนกาซาเช่นกันโดยในแถลงการณ์นะครับสำนักงานด้านความร่วมมือด้านความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาหรือ DSCA ระบุว่ามาโค รูบิโอรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้พิจารณาให้เหตุผลโดยให้ละเอียดว่ามีเหตุฉุกเฉินที่จำเป็นต้องขายอาวุธป้องกันประเทศให้กับรัฐบาลอิสราเอลทันทีเพื่อผลประโยชน์ด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐจึงยกเว้นข้อกำหนดในการทบทวนของรัฐสภาโดยข้อเสนอขายอาวุธดังกล่าวนั้นจะช่วยเพิ่มความสามารถของอิสราเอลในการรับมือภัยคุกคามในปัจจุบันและอนาคตและเสริมสร้างการป้องกันประเทศและทำหน้าที่เป็นสิ่งยับยั้งภัยคุกคามในภูมิภาคด้วยนะครับ DSCA กล่าวและตามที่กระทรวงการต่างประเทศระบุได้มีการส่งการขายแยกกัน3รายการไปยังรัฐสภาสหรัฐเพื่อขออนุมัติด้วยนะครับโดยหนึ่งในนั้นคือมูลค่า 1.4 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐสำหรับระเบิดหนัก MK84 หรือ Blue 117 จำนวน 35,529 ลูก และหัวรบนิวเคลียร์ 1-2,000 Penetrator จำนวนอีก 4,000 ลูก และแม้ว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐจะระบุว่าการส่งมอบจะเริ่มขึ้นในปี 2569 แต่ยังระบุด้วยว่ามีความเป็นไปได้ที่การจัดหาบางส่วนจะมาจากสต็อกของสหรัฐ ซึ่งอาจหมายถึงการส่งมอบอาวุธบางส่วนทันที โดยการขายครั้งที่ 2 มีมูลค่า 675 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับสำหรับระเบิด MK83 น้ำหนัก 1,000 ปอนด์จำนวน 201 ลูก ระเบิด Blue 110A/B น้ำหนัก 1,000 ปอนด์จำนวน 4,799 ลูก และชุดนำทาง JDAM จำนวน 5,000 ชุด ซึ่งคาดว่าจะส่งมอบได้ในปี 2028 และการขายครั้งที่ 3 ซึ่งประเมินไว้ที่ 295 ล้านดอลลาร์ นั้นรวมถึงรถปราบดิน D9 คอเซฟพิลา และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง โดยการส่งมอบรถปราบดินที่กองทัพอิสราเอลใช้คาดว่าจะเริ่มต้นในปี 2027 และเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมามีรายงานว่ารัฐบาลของไบเดนกำลังระงับการขายรถปราบดินรุ่น D9 เนื่องจากกองทัพอิสราเอลใช้รถปราบดินดังกล่าวในการทำลายบ้านเรือนในฉนวนกาซากองทัพอิสราเอลกล่าวว่าบ้านเรือนเหล่านี้ถูกใช้โดยกลุ่มฮามาสและกล่าวหาว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ และทางทรัมป์นะครับเข้ารับตำแหน่งเมื่อ 6 สัปดาห์ก่อนยังได้ยกเลิกมาตรการอื่นๆของไบเดนซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อควบคุมการขายอาวุธให้กับอิสราเอลอีกด้วยก็เป็นข่าวที่กองทัพอิสราเอลนะครับจะได้รับการส่งอาวุธโดยการขายนะครับไม่ใช่ให้ฟรีนะครับพี่น้องที่ทางสหรัฐขายให้อิสราเอลจำนวนมูลค่ามากถึง 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ว่าขายเป็นห่วงๆนะครับพี่น้องตามรายงานข่าวที่สื่อของ The Times of Israel รายงานไว้นะครับเพื่อให้อิสราเอลกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายและศัตรูของอิสราเอลได้ทั้งในปัจจุบันและอนาคตต่อไปนะครับพี่น้องก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลาเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดเพียงยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ